พูดเรื่องมงคลบันเทิงไทยรัฐทั้งทีไม่มีเรื่องสายมูได้ไงอะ
อืม อ้อ
นางเอกก็มีน้ำตา
เออ
พี่ฝน ธนสุนทรค่ะเจ้าหญิงแห่งวงการลูกทุ่งบอกเลยคุณขายังเป็นลูกทุ่งที่เดินหน้าสายมูทำบงทำบุญนี่ยืนภาพคู่กันมาเลยกับคุณอ้อมอกอ้อมใจนะผู้สื่อข่าวเราเจ้าตัวเนี่ยเล่ากับพี่อ้อมให้ฟังบอกว่าตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยนะพี่ไปเลยเดินสายไหว้พระทำบุญรับปีกระต่ายรัวๆพี่แจ๊คขวัญและที่สำคัญนี่นะเขาเดินทางไปไหว้ขอพรจากแม่ชีบุญเรือนอย่างที่ทราบกันดีคนส่วนใหญ่เนี่ยไปขอพรท่านในเรื่องของสุขภาพค่ะ
ค่ะ ค่ะ จ้ะ ค่ะ
พี่ฝนเองก็เดินทางไปขอพรท่านเรื่องสุขภาพเหมือนกันเพราะว่าอยากจะมีสุขภาพแข็งแรงจะได้มีแรงในการรับงานเยอะๆหารายได้ปังๆแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเราถามว่าอะแล้วพี่มีเจ็บป่วยอะไรหรือเปล่าไม่มีนะคะสบายดีเพราะว่าดูแลสุขภาพตัวเองเป็นอย่างดีค่ะเลือกทานอาหารมีประโยชน์แล้วการเดินทางไปไหว้แม่ชีในครั้งนี้เป็นไปตามคำแนะนำของใครรู้ไหมโอ้ไม่น่า
ค่ะ
อืม
เชื่อว่ามาได้ไงด้วยกันไม่รู้
ใครเหรอ
ค่ะ
พี่แท่งศักดิ์สิทธิ์
ฮะ
ไม่รู้ไปสนิทกันตอนไหนพี่
อ๋อ
เออ
ฝนเชื่อว่ามีอะไรบางอย่างที่ดลใจค่ะให้พี่แท่งเนี่ยมาบอกเธอว่าให้ไปไหว้แม่ชีที่นี่ที่นั่นนะคะพี่ฝนก็เลยไม่รอช้าอ่ะเขาบอกบุญมาแบบนี้และรีบเดินทางไปไหว้อย่างไวเลยค่ะ
ค่ะ
พร้อมกันนี้ค่ะพี่ฝนก็บอกอีกด้วยปีนี้เดี๋ยวตั้งใจเลยอยากจะเดินทางไปไหว้พ่อปู่ศรีสุโธกับแม่ย่าศรีปทุมมาด้วยเพราะปีที่ผ่านมามีเหตุให้ต้องคลาดเคลื่อนตลอดเลยค่ะ
มีความรู้สึกตั้งใจมากๆเลยแต่ไม่รู้จะมีบุญวาสนาหรือเปล่านะคะอยากจะอยากจะไปไหว้ปู่ย่าพญานาค ที่ที่ทั้งที่บึงกาฬด้วยทั้งที่อุดรด้วยค่ะก็คืออยากจะอยากจะไปกราบอยากจะไปขอในเรื่องของ ของการการงานนี่แหละค่ะก็คือขอให้มีผู้ใหญ่รักเอ็นดูมอบหมายงานให้แล้วก็ขอให้ ทางสะดวกอะไรอย่างเงี้ยอย่าให้มีอุปสรรคมาขัดขวางในการทำงานของเราอะไรประมาณนี้ค่ะขอโชคขอลาภเผื่อใช่ใช่เผื่อว่าท่านจะให้โชคให้ลาภสักแบบ สักก้อนหนึ่งเออปลดหนี้ปลดสินอะไรประมาณนี้ค่ะก็อยากจะไปขอท่านด้วย
อืมค่ะ
แล้วแต่เชื่อแล้วแต่ศรัทธาที่แน่ๆนะคะเดินสายไปเถอะทำบุญเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ขอให้ปังๆทั้งปีอย่างที่พี่ฝนตั้งใจนะคะ
เออ
อืม